สวัสดีค่ะ วันนี้เรากำลังจะไปไร่ทองสมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็อีก 30 นาทีก็จะถึงแล้วค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงเขื่อนลำตะคองแล้วนะคะ เรากำลังจะไปไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ โชเฟอร์นะคะ โชเฟอร์
เอาปากไปดิ กัดดิ
เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้เรามาตามสิริ
ต่อไปบนถนนหมายเลข 2247 อีก 1.5 กิโลเมตร
ว้าว สิริบอกว่าอีก 1.5 กิโลเมตรนะคะทุกคน
นั่งรถจนดากด้าน
ดากด้านแล้วค่ะ
ดากด้านแล้ว
ใกล้ถึงแล้วค่ะ ใกล้ถึงแล้ว
10 นาทีนะคะ เราจะถึงไร่ทองสมบูรณ์แล้วค่ะ
กินข้าวก่อนไหมจ๊ะ หรือจะเข้าไปกินที่ไร่
เข้าไปกินที่ไร่
ที่ไร่ใช่ไหม
อีก 500 เมตร เลี้ยวซ้าย
21 นาที ทำไมมันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทำไมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คะ คุณสิริ
สิริโกหกหรือเปล่า
สิริโกหกหรือเปล่า เมื่อกี้บอกว่าอีก 5 นาที
สิริอย่าตั๋วนะ
สิริขี้ตั๋วไหมเนี่ย
น้ำมันครึ่งถังแล้วนะ เติมมา 1,600 เนี่ย
เลี้ยวซ้าย
ซ้ายไหน เราไม่รอด
ตอนนี้สิริบอกอีก 25 นาทีนะคะ ก่อนหน้านี้บอกอีก 10 นาที ไม่รู้สิริโกหกเราหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราตามใจสิริก่อนนะคะ ดูทางนะคะ มันใช่ไหมคะ ใครที่เคยมาตรงเนี้ยมันใช่ไหม
ไม่ใช่ กลับมา ว้าย ตาย เธอ ไม่ใช่ไปทางตัน
มันใช่ไหมคะเนี่ย
2 กิโลนี่มันเลยแล้วนะ
โอ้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 
ป้าทางไป
มันทางไปไร่ทองสมบูรณ์หรือเปล่า
ใช่ไหมเนี่ย
ทางไปนาบ้านเราดีกว่านี้นะเนี่ย โอ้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  ตอนนี้ต้องใช้เกียร์ต่ำแล้วนะคะ
มันใช่แค่ไร่ทองสมบูรณ์ไปเท่านั้นแหละ ป้ายเป้ยก็ไม่มี
ป้ายไม่มีเลยตั้งแต่ทางเลี้ยวเข้ามา
เรามาผิดหรือเปล่า สิริบอกทางผิดหรือเปล่าเท่านั้นแหละ
แต่ตอนนี้เรามากับสิริค่ะ เพราะว่าเราไม่เคยมาสักทีเลย ตอนนี้เราใช้เกียร์ต่ำนะคะ
แล้วปีนเขาสูงมากเนี่ย
เมื่อกี้เป็นทาง adventure แต่ตอนนี้ก็มาที่ถนนดำแล้วค่ะ
เบิ้งภาพตรงไอ้ อีก 14 นาทีนี่ถึงไหน
12 นาทีค่ะ ถึงเลย 12 นาทีถึงเลย
อีก 300 เมตรเลี้ยวซ้าย
ซ้ายไหนวะ ตะป่า
เลี้ยวซ้าย
ไหน
ซ้าย ซ้าย ซ้ายค่ะ ซ้าย เชื่อสิริสิ
หนูไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
นี่คืออะไร สาธุ
โอ้ แม่จ๋า อย่าให้ลูก
ขับต่อไปอีก 1 กิโลเมตร
เฮ้ย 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 เหมือนจะใช่ เหมือนจะใช่
เหมือนจะใช่
เหมือนจะเป็นบ้านคนนะเนี่ย
มีรถน่ะ รถบัสน่ะ
มีรถบัสด้วย
เขามาจอดทิ้งหรือเปล่า ที่ทิ้งรถบัสแน่เลย ก็พาของไหน เดี๋ยวของหลังเมื่อกี้
อีก 200 เมตรเลี้ยวขวา
ตอนนี้มันคือจะถึง
เด็กๆ เตรียมปรบมือนะคะ
อย่าตบดังนะ เดี๋ยวฉี่เล็ด
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
เตรียมปรบมือให้โชเฟอร์เราค่ะ นี่ เพิ่งเจอรถสวนค่ะ นี่
เฮ้ย
ปรบมือหน่อยเด็ก
ๆ สำนักงาน แล้วเราจะไปยังไงนี่
นี่ทองสมบูรณ์คลับค่ะ ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ โชเฟอร์เราเก่งมาก โชเฟอร์เราเก่งมาก หันหน้ามาสิ
ยาดมอยู่ไหนจ๊ะ
ยาดม
ขอยาดมเลยจ้ะ
เยี่ยวเล็ดหรือยังคะ
เยี่ยวเล็ดแล้วจ้ะ
ใส่แพมเพิร์สมาไหม
ไม่ได้ใส่จ้ะ
จะมาอีกไหมคะ
มาค่ะ
ไม่
จะมาไหมคะ
ไม่
แล้วทำไมคุณถึงอยากมาคะ คุณหนูดี
เขาพาเข้าด้านหน้า ตัวเองเข้าด้านหลัง
ก็เขาให้ดูแต่ในร้าน เขาไม่ได้ให้ดูเส้นถนนอะ
นี่ไง นี่ไง คนมากันเยอะแยะเลย
ก็เขาเข้าข้างหน้ากันไง
ไม่รู้ละ เห็นไหม ห้องเขาเต็มอ่ะ เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันนะคะทุกคน ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว เด็กๆ ถึงแล้ ว
เพราะว่าลูกค้าไปเที่ยวในนี้ก็
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวก็ค่อยไปจอดใกล้ๆได้ครับ
Adventure มากเลยกว่าจะมาถึง
สวัสดีคุณลุงก่อนลูก
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ของเลยครับ
หน่อย เพราะว่าพวกหนูมาผิดมาข้างหลังใช่ไหมคะ
ครับผมมาข้างหลังครับมา
อ๋อต้องมาข้างหน้า
ครับต้องมาข้างหน้า
ต้องมาข้างหน้านะคะ อันนี้มีคนเยอะมากเลยค่ะ คนเยอะมากเลยมิน่าละมาไม่มีรถสวนสักคันเลย
รถสวนสักคัน
มาแบบ adventure มาก น้องหนูดี น้องหนูดีกลัวไหมทางมาลูก
ตัวสั่น
ตัวสั่นเลย
ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ไม่มีการปล้นการจี้อะไรครับ
เออค่ะ
ดีแล้วได้เปลี่ยนบรรยากาศ
ปลอดภัยนะคะ ใช่ใช่คุณลุงมาชมไร่ชม
หนูขึ้นเขาเปลี่ยนบรรยากาศอะไรอะ
เกือบเยี่ยวเล็ด <laughs> ตรงนี้ที่เช็คอินนะคะ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้แม่หนูดีน้องหนูดีด้วยนะคะ คลิปต่อไปเราจะพาไปดูกิจกรรมต่างๆ ที่น้องหนูดีเล่นนะคะ สวัสดีค่ะ